ก็เป็นแผนเกาหลีใช่ไหม
ของเกาหลีมาแล้ว
ใจ แปลว่าใจ
ดีมอ้าวเนี่ยวมาแล้ว
รับได้นะ
เดี๋ยวใจ
คุยกับสาวเสร็จแล้ว
ใจ
ดีม
Message sent. Has been renamed.
ดีม
ใครส่งอะไรไลฟ์
ก้าวไปคิดเองเลยว่าเซิร์ฟ hardcore เนี่ย มัน kill ง่ายแล้วเราก็ตาย kill ง่ายตายง่ายแต่หากันยาก
อะไรนะ
เซิร์ฟ hardcore เนี่ย kill ง่ายตายง่ายแต่หากันยาก
เออ
หาง่ายฟังเสียงมาดิ ฝีเท้าวิ่งมันได้ด้วยแหละ
เขาเรียกว่ารองเท้าแตะ
เฮ้ยแบ็คฟิลมันเก็บฝีเท้าไม่ได้เว้นมึงจะคานอยู่กับพื้น
คือมันก็ช้าสัสใช่ไหม
อ๋อไอ้ที่นี่คะแนนเยอะมึงแชมป์นี่เองใช่ไหม ใช้ระเบิดได้ที่ แต่ระเบิดให้เราใช้ที่มันจะเยอะ
ดีม
ใจ
ดีม
กดเลยนั่งวะเล่นคอนเยอะไปหน่อย
ไอ้เหี้ยกด X
กดเลยคาน
กด X
กด X ทำไม
ไม่เล่นนานลืม
กด X นั่งอะ
เอาแล้วแม่งอะไรกันเนี่ยเมื่อมีคน ท้าต่อยชีวิตจริงด้วยอ่ะ
Hold X to play with
พี่อ้าม ไม่มีคนวันมีเรียวไลท์ด้วยอ่ะ <laughs> ในเซิร์ฟ
อะไรวะ
มันมีคนบอกอ่ะมันมี IRL สัตว์
จำไว้นี้เลยนะ
มันทะเลาะกันในเซิร์ฟ แต่แม่งท้าต่อยโคตรจี
ไอ้เหี้ยท้าต่อย ตอนนี้ปิง 95
hardcore ไม่แผนที่แม่งลำบากจริงๆเนี่ย
อ้าวสมจริงไอ้เหี้ย
ลำบากเกิน
ก็สมจริง
เกลียดทำไมวะ
คือกูเล่น Arma แต่กูเล่น Arma กูเข้าใจแต่เกมที่นี่ไม่ใช่ Arma เกมแม่ง run and gun แต่แม่งเสือกเป็นแผนที่กูบอกกูหาอะไรไม่เจอเข้าใจไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยไอเวลาวิ่งเล็งยิงไม่ยากหรอก
ถ้าเป็น Arma กูจะไม่บ่นเลย แบบ Arma จะไม่บ่นเลย แม่งนอนทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะตั้งห้องแล้วมาเล่นกันด้วยกัน
ไม่เล่น ยิง
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
รู้อายุเลย
เป็น
เหมือนตัวเบิร์ด
อืม
เมื่อกี้ไปเห็นฝาแฝดพี่อำด้วย
นะ
กี้เห็นฝาแฝดพี่อำก็ชื่ออะไรอะเออาริ
จากที่
ใช่ดิ
อาลิ
เออาร์พิมพ์ยี่พิมพ์
อะไม่ใช่เขาชื่อว่าอาราคินี่แหละ ชื่อ
อา
อ่า
สลับตัวกันอ่ะ
ราคุเนะ อาราคุเนะเออคนนี้
มันเป็น ARAKI มั้งจำไม่ได้
โอ้โห INV
ผมถ่ายรูปไว้ก่อน
กล้องน่าเกลียดมาก
แบบว่า โอ้โหเนี่ยพี่เลยเซ็งแบงค์พี่ขึ้นเป็น170ปุ๊บแล้วก็ล่วงมาเหลือ1650เนี่ย
What
ก็ผมไป war clan กับ clan มา2-3 วันเนี่ย นี้อยู่1,800อ่ะ1,800กว่า
เยี่ยม คอมก็กดจะ
นี่อันนี้ฟิลินใช่ไหม
เป็นอะไรก็เล่นพี่อยากเล่นก็ดินเฉย
No I have to go with ฟิลิน
คือ
เดี๋ยวอีก200 กว่า
Disconnected from your channel.
ผมก็
Alliance of Valiant Arm from the server.
ดาว เงินละ
What
ดาว
มันจะเป็นดาวเงินอ่ะแล้วมันจะมีดาวทอง
ดาวทองที่30อันดับแรกของเซิร์ฟ
ใช่ ผมไม่เอาหรอกดาวทองอะเอาแต่ดาวเงิน แต่มันจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
แค่ดาวเงินก็เท่แล้ว
ตกปืนแค่นี้ก็ตายแล้ว
ผมว่าไม่ถึงนะมันมีพวกเยอะ
ดาวกี่เปอร์เซ็นต์
วัด
แม่งหยุดเลย
กี่เดือนอะ
ไอ้พวก
พี่แบงค์พูดคะแนนแม่งสตันเลย
อะไรวะ
วัด
ก็ดาวไง ดาวกี่เปอร์กี่เดือน
2% 12 เดือนนะ
ไม่ไม่ไม่ ดาวซินโดรม
ดอกเท่าไหร่อะ
59,000
ฮะ
ดอก 3%นะเขาห้ามคิดเกิน 12% ต่อปีไง
มาเด็กกฎหมายมาแล้ว
เบื่อจริง
เว้นแต่ว่าเป็นธนาคารเนี่ยเขาให้เท่าไหร่นะ เกิน 12% ได้แล้วแต่กรณีใช่ไหมถ้าผมจำไม่
เบื่อเด็กกฎหมายจัง
ตึ้งตึ้งตึ้ง
มัชเกเน
ๆเย่